เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งใน Grimm's Hollow นะครับกันใน part ที่ 6 นะเกือบลืมเนี่ย หลังจาก part ได้แล้วนี่โอ้โห สุดยอดเลย มันแสนที่จะ เต็มไปด้วยเนื้อเรื่องนะฝั่งนี้ไปไม่ได้ ฝั่งนี้ก็ไปไม่ได้โอเคเหลือแต่ทางนี้นะไป มันโอ้โหใกล้ยังเนี่ยหรือยังไกลวะ โอเคโอ้ยังได้ต่อสู้อยู่นะคือก็ผมก็เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ชีวิตอ๋อเหลือเยอะอยู่นะครับ เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังอะ ผมไปอัพอะไรมานิดหน่อยนะเยอะแยะเลย ไม่นิดหน่อยหรอก ดูการโจมตีผมได้ดีนะครับ อ้าวชิบหาย โอ้ย สักทีสักทีหนึ่งทีมาหนึ่งทีพอ นี่เป็นไง <laughs> one hit kill ฮะ one hit kill ไม่มีใครสามารถที่จะต้านทานผมได้แล้ว อ้าวมันบักอะไรก่อนอุ้ยพลาดไปหนึ่งที พลาดไปโอ้บอน ไอ้นี่มันน่าจะใช้การโจมตีปกติไม่ได้นะมันเป็น คล้ายๆสลามว่ะมันคล้ายๆสลามนะ ใช้ Special Attack มันหนึ่งที วู้มันอึดอะ130ก็ยังตีมันไม่เข้าเลยนะ สงสัยต้อง อีกหนึ่งที Special Attack หนึ่งที เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้ผมจะตาย ครับ โอ้อันไหนดี ช็อกโกแลตไปเลย โอ้โหเลือดเหลือหนึ่งฮะเกือบตายเนี่ย มันดูด มันเป็นพิษนะถูกต้องไหม โอเคลอง Special Attack อีกหนึ่งทีฮะ อีกหนึ่งทีมันตายไหม ไปแล้ว โอเคแล้วก็ได้ด้านบนเท่าไหร่20เองเหรอไอผีตรงกลางนี่อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า โอเคเรารีบไปครับ แล้วโอ้ไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ล่ะ โห มัน นั่นเจอจนได้ มาเลย Come on Come on ตัว โอ้ โห หนึ่งทีฮะหนึ่งที โอ้โหมันใช้ skill กัน สระบึ้มฮึมฮึม ขอสักหนึ่งทีโอ้โหไม่โดนครับ ตายไหมตายอยู่ดีฮะ ยังไงก็ช่าง ยังไงก็ช่างอย่าเดอย่าเด โอ้โหแรงว่ะแรงเกินไป แรงเกินไป โอ้โหให้กูใช้ skill บ้างเถอะขอร้อง นะ นะ ขอร้อง นะได้ยัง เอาบนฮะ เอา ตายไปซะ นี่แน่ ยุ่งยากนักใช่ไหมมึงอะ โอ้โห เสียเวลาเนี่ย เสียเวลาจริง มาถูกทางวะเนี่ย ผมมาถูกทางไหม หรือว่ามาผิดทางก่อนละกัน อ่ะ Special Attack ลองเอา Flinch ดู เท่าไหร่ ทีเดียว <laughs> 100กว่าเลยอะ โอเค oops oops อู้อู้อู้โอ้โหเกือบเกือบเออเกือบโดน โอเคมาที่นี่ เอ้า มาโผล่ทางนี้ อะไรวะ แสดงว่าทางไปก็ต้องไปทางนี้ ต้องไหม เวลาเราจะไปเอาตรงนั้นยังไงเนี่ย เอ้ย ข้ามไปได้วะ10 อันเลย ว้าว ใกล้ยังเนี่ย เดี๋ยวผมขอ up skill ก่อนได้ไหม ต้อง up skill ก่อนเนาะ เท่าไหร่แล้ว200กว่า up อะไรดี อันนี้ผม up จนเต็มแล้วอะดูดิ Flame Energy ผม up Defense ดีไหม Defense ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ up ไปเลย up ไปเลย up เต็ม แล้วก็ Speed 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 โอเค เร็วรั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 ว เต็มแล้วอ่ะ โอเค แล้วก็ตอนนี้พลังชีวิตก็เหลือน้อย เติมหน่อยไหม เติมพลังหน่อยละกัน อันนี้200โอเค ไป นี่จะบอกว่าจะจบแล้วนะ ใกล้จบแล้ววะ ขึ้นไปครับข้างบน เอาวะเนื้อเรื่องกำลังมา เอ๊ะ ทางตันน่ะ ใช่ทางตันไหม แปลว่าทางตันถูกไหม อย่างน้อยเธอก็นับรูยักษ์บนกำแพงนิดหน่อยดิ แต่ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ทางที่เราต้องเข้าไปนะ อ้าวแล้วนี่มันไม่ใช่ทางที่ไปสู่สุคติเหรอ หมายถึง passing on ทำไมเขาจึงไม่อยู่ที่นี่ล่ะ ใช่ มันก็เป็นที่ที่พวกยมทูตบอกกับเรานะ อ้าว มีบางคนกำลังมา อ่านไม่ทันว่ะ เข้ามาในกระเป๋ากันสักก่อนสิฉันแปลไม่ทัน ลิ้นพันกันแล้ว ใครมา ใครวะเนี่ย ใครอ่ะ คุณเป็นใครน่ะ เงียบใส่ ใช่เบเกอร์หรือเปล่า เงียบใส่ ไม่ แปลกแฮะ เธอเสียงเหมือนเขาเลยนะ ฉันไม่อยากมีปัญหาน่ะ แค่ ให้ฉันผ่านเข้าไปเถอะ ได้โปรด ไม่ จนกว่าว่าเธอจะบอกฉันว่าเธอเป็นใคร ฉันก็เป็นยมทูตที่ทำงานหนักคนนึงน่ะ ฉันก็ใช้เวลานานในการสะสม Spirit Energy ดังนั้นฉันสามารถที่จะไปต่อได้แล้วล่ะ ครั้งสุดท้ายที่ฉันตรวจสอบดูน่ะ ยมทูตจะไม่เรืองแสงนะ คือยังไง ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดถึงอะไร เบเกอร์ ฉันเห็นว่ามีแสงสีสิ่งเรืองแสงออกมาจากตาเธอนะ ยอมแพ้ซะเถอะ ยอมแพ้อะไร เธอน่ะอ๋อถ้าเธอไม่เอาหน้ากากเธอออก งั้นฉันคงจะต้องใช้กำลังบังคับเธอแล้วนะ เอ๊ะโอเค โอเค โซนี่น่ะมันไม่ใช่ของฉันตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ของเธอด้วย ถูกต้องไหม เอ๊ะ โซนี่น่ะมันเป็นของผี มันเป็นของ ghost จนกระทั่งเธอไปเก็บเกี่ยวพวกเขา เธอน่ะฆ่าผี murder เลยนะ murder แบบฆาตกรรมผี ฆาตกรรมผีอะไรวะ สังหารแล้วกัน เธอสังหารผี ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอควรที่จะได้รับโอกาสที่จะไปมีชีวิตเนี่ย เพราะว่าเราไปสังหารมา มันจะหมายถึงว่าเราอะไปสังหารผีแล้วเราก็ไม่ต่างอะไรจากอันนั้นหรอก ไม่ ฉันไม่ได้ต้องการ soul น่ะนะ ฉันไม่ได้จะใช้ ทิมมี่ คุณเบเกอร์ soul นั่นน่ะเป็นของผม ได้โปรดเอามันคืนมาให้ผมเถอะ อะไรกันเนี่ย ผีพูดได้ด้วยเหรอ เขาเป็นน้องชายของฉันเอง เขาสูญเสีย soul ของเขาเมื่อเขามาถึงที่นี่น่ะโดนขโมยไปอะไรงั้น ฉันเจอเขาแล้วก็พยายามที่จะหา soul ของเขากลับมาให้เขา แล้วให้เขาเนี่ยสามารถกลับบ้านได้ แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ เธอก็มาทำผิดพลาด เอ้ย เธอก็เข้าใจผิดแล้วก็มาน็อกฉัน คนในครอบครัวเธอเหรอ อะไรวะ แปลผิดปะเมื่อกี้ <laughs> รอยสัญลักษณ์น่ะหึงั้นเธอเชื่อฉันแล้วใช่ไหม เอามันมาให้ฉันสิ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน ฉันจะเก็บมันไว้ก่อนดีกว่า มันติดน่ะ ลองดึงให้แรงกว่านี้สิ ไม่ได้อ่ะ ฉันคิดว่าเธอต้องเข้ามาช่วยฉันดึงหน่อยล่ะ ก็ได้ ทิมมี่ อยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย แผนปะเนี่ย เอามือเธอล้วงเข้าไปตรงนี้แล้วก็ โอเค เราก็เอามือเข้าไปในหน้ากากนะครับ แต่ว่าน่านไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว คิดว่าฉันจะตกหลุมพรางครั้งที่สองหรือ แต่มันคุ้มที่จะเสี่ยงนี่ทำให้หน้ากากฉันแตก <laughs> แต่ฉันก็ไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้วล่ะ แล้วเขาก็ทิ้งมันไป <laughs> ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ลาเวนเดอร์ ฉันต้องการจะกลับบ้าน เอาเข้าแล้วสิ ฉันไม่สนใจเรื่องน้องชายของเธอหรอกนะ แต่ให้เธอรู้ไว้ ถ้าเธอพยายามจะมาเอาวิญญาณออกจากฉันน่ะ พูดตามตรงนะ ฉันอยู่ที่นี่มานานกว่าเธอ ฉันใช้พลังทั้งหมดที่เบเกอรี่ในการรวมพลังเหรอ ลาเวนเดอร์ ฉันสามารถสะบัดเธอทีเดียวกระเด็นได้เลย ลองใกล้เข้ามาดูสิ เพราะฉะนั้นปล่อยให้ฉันผ่านไปเถอะ ฉันจะไม่ไปไหน เมื่อไหร่ grim จะมานะ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางเลือกสินะ ฉันไม่อยากจะสู้กับเธอจริงๆลาเวนเดอร์ Boss fight ว่ะ ทิมมี่ เธอทำอะไรน่ะ ผมเรียนวิธีการต่อสู้มาจากผีเนี่ย ผมจะช่วยพี่เอง อะไรนะ ไม่ เชื่อผมเถอะ โอเค ทำอะไรก็ได้ที่เธออยากทำ แต่อยู่ข้างหลังฉันเข้าใจไหม มาต่อสู้ เอ้ย เอ้ย dodge ได้ dodge ได้ dodge ได้ observe เลย Will power อู้พลังเลือด 1,500 เลยเหรอ Defense 20 Agility 120 โอ้โห สมกับเป็น boss fight จริงๆ แล้วก็ใช้ Special Power ไปเลยมีพลังหนึ่งที 130 ครับ หลบอะหลบได้ หลบได้ หลบได้ง่ายๆ เตือน เตือนหนึ่งที ระวัง หลบได้ หลบได้ ตีไปหนึ่งทีครับ ตรงกลางไหมพอดี เป๊ะ เรียบร้อย116เลย help เชียเลือดยังไม่ลดเลยอ่ะ ขอเลือดลดหน่อยดิ เลือดลดหน่อยดิ ได้ไหม ได้ไหม swing swing ไปหนึ่งที โอ้โหเลยไปนิดนึงครับ124เลยเหรอ ทานนะ ทานนะ โอ้โห เลือดยังไม่ลดเลย เลือดยังไม่ลดเลย Special Power หนึ่งที130เลย เอ้ย อ่ะ โอ้ แบบ ออกมาช่วยด้วยไอ้เหี้ย น่ารักดีอ่ะ <laughs> มันแบบนึกว่าจะช่วยได้แบบอันนั้นนะ หนึ่งที Special Power หนึ่งที ใส่เรา มาดิ มาดิ โอ้ยยังเลือดไม่ลดเลยนะเนี่ย เชียร์ Special Power หนึ่งที130มาดิ130มาดิ อุ้ย หลบง่ายอ่ะ หลบง่าย หลบง่ายจังเลย มา หลบง่ายจังเลย หลบง่ายจังเลย ฟันไปหนึ่งที ฟันไปหนึ่งทีตรงกลางไหมล่ะ 166 166เชียร์ เชียร์แล้วกัน มา มา หลบได้ หลบได้ สวิง 130ตายยังเนี่ย ลอง observe ดูดิ เลือดเท่าไหร่ละ เลือด145หรอ ฟันอีกประมาณ 4 ทีนะไม่เกิน4 ที ไม่เกิน4 ทีไป หนึ่งทีครับ1 ทีแล้วยังไง เชียร์ แล้วก็ Special Attack 1 ที2ละ2เฮ้ยมัน แตกเกาะว่ะแตกเกาะว่ะ แตกเกาะอ๋อแตกเกาะก็ไม่ช่วยฮะแตกเกาะก็ไม่ช่วยบอกเลย แตกเกาะก็ไม่ช่วยแตกเกาะก็ไม่ช่วยยังไงต่อ ทัน สวิงสวิงไป1 ที2 3ละ3ละ เอวในการเชียร์ ช่วย อีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียวหรือเปล่า อีกทีเดียวหรือเปล่า มันทีจังเลยโอ้ มาอีกทีเดียวโอ้โหตะเลิดอะ ไม่ตายอีกทีเดียวอะ อีกทีเดียวหรือเปล่า อีกทีเดียวหรือเปล่า อีกทีเดียวหรือเปล่าขออีกหนึ่งที Special Attack ไป โอ้ โอ้หลบได้หลบได้หนึ่งทีตายไหม เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ยากมัน ลาเวนเดอร์ทำอะไรน่ะ ลงไปซะ ลาเวนเดอร์ ทำไมเธอถึงทำร้ายคนอบขนมปังของเราแบบนั้นล่ะ เพราะว่าฉันดูสิ คุณได้ข้อความแล้วใช่ไหม เป็นเรื่องจริงนะ ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะให้มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือ ผิดๆนะ แล้วเจ้าของโซคนนี้ล่ะเป็นของใคร ของผมเองครับ มิสเตอร์ คุณ grim ผีพูดได้งั้นเหรอ หายากนะเนี่ย เรียกฉันว่า grim เถอะ งั้นอ๋อขอโทษที ว่าแต่เธอชื่ออะไรล่ะ ทิมมี่ครับผม ทิมมี่เธอเสียโซเธอได้ยังไงล่ะ ก็ อ๋อเรื่องมันยาวน่ะ ฉันมีเวลานะ ฉันชวนไปกินชาได้นะถ้าเธอต้องการน่ะ เราถอนหายใจเข้าไปเฮือกใหญ่นะ แล้วก็ได้เล่าเรื่องมหากาพย์ครั้งใหญ่ให้ grim ได้ฟังนะครับ อ๋อ แบบนี้นี่เอง พวกเธอสองคนเป็นพี่น้องกันสินะ ฉันคิดว่าเธอจะบอกฉันเร็วกว่านี้สิอีก ฉันอาจจะหาวิญญาณ โซนั้นเจอก่อนที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะ ทำไมไม่บอกฉันล่ะ เพราะว่าฉันกลัวว่ามันอาจจะไม่มีโซอยู่จริงๆนะสิ แล้วถ้าหากทิมมี่ไม่ได้กลับบ้านน่ะ จะเป็นยังไงหรอ จะเกิดอะไรขึ้นกับทิมมี่หรอ คุณต้องเก็บเกี่ยว ผีเป็นร้อยๆตัววันเลยนะ ฉันขอโทษด้วย มันก็อาจจะเป็นไปได้แหละนะ ฉันขอโทษจริงๆที่ฉันมาสาย มาไม่ทันเวลา แต่คุณก็ได้ชดใช้มันมาแล้วล่ะ นี่เป็นเรื่องดีนะแต่ฉันเหนื่อยแล้วล่ะ grim ฉันอยากจะให้เรื่องนี้มันจบ ฉันไม่อยากจะให้โซมัน หลุดไปอยู่ในมือใครอีกเป็นครั้งที่สองน่ะ ได้โปรดบอกฉันเถอะ ตอนนี้เรามีโซแล้ว ทำไงถึงทิมมี่จะกลับไปมีชีวิตอีกครั้งเหรอ แล้วก็ไม่ใช่ในฐานะไม่กลายเป็นผีอ่ะ ก็ง่ายๆนะ ก็แค่ให้เขา กินโซเข้าไป และหลังจากนั้นก็เดินผ่านตรงนั้นไป เดี๋ยวก่อน ฉันต้องกินโซเหรอ นั่นเป็นวิธีเดียวกับที่เบเกอร์พยายามจะกินหรือเปล่า อิวมันต้องมีน้ำลายของเขาติดอยู่แน่ๆเลย เบเกอร์ไม่มีหน้านะ เขาไม่มีลิ้นเลยด้วยซ้ำนะ คงจะไม่มีน้ำลายหรอก ถ้าเธออยากจะเห็นฉันก็สามารถจะลากเขามาให้เธอดูตรงนี้ได้นะ <laughs> อะไรวะ นั่นคงไม่จำเป็นนะทิมมี่ ดีมาก โอเค น็อกตัวเองซะทิมมี่ น็อกตัวเองคืออะไรวะ ถ้าเธอทำแบบนั้นฉันจะโกรธเธอนะ เฮ้ย ทิมมี่ เฮ้ย ทิมมี่กลายเป็นโคลนแล้ว ในที่สุด โอ้โห น่ารักซะด้วย ฉันดูเป็นไงบ้างหรอ ทิมมี่ โอ้ กอดกัน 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 ฮ่า รู้สึกไงบ้างหรอ รู้สึกเหมือนมีชีวิตใหม่อ่ะ ขอโทษนะ โซทำให้ฉันรู้สึกแบบ แกรสซี่ไปว่าอะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับ ฮิ งั้น คงถึงเวลาที่ต้องไปแล้วล่ะ แม่คงจะคิดถึงเธออยู่นะ ลาก่อนนะ grim ลาก่อนทิมมี่ ไปกันเถอะลาลา เป็นอะไรเหรอ ฉันไปไม่ได้นะทิมมี่ ทำไมล่ะ ฉันเป็นยมทูต ฉันไม่ได้มาที่นี่พร้อมกับโซลน่ะ แต่ว่าเธอบอกว่าลาเวนเดอร์ เธอโกหกฉันเหรอ พี่อยากจะให้ผมไม่เครียดเหรอ ไม่ใช่มุกตลกนะทิมมี่ ไม่ได้โกหกนะตอนนี้ พี่ไม่เคยพูดอะไรเลย พี่บอกว่าเราจะได้อยู่ด้วยกัน ทำไม บางทีพี่คิดว่ามันอาจจะมีวิธีที่ให้พี่ออกไปก็ได้นะ สักทางแหละ ฉันบอกเธอตรงๆไม่ได้หรอก โถเอ้ย ลาเวนเดอร์ เอ้า อะไรวะเนี่ย ทำไมพี่ต้องพยายามปกป้องผมอยู่ตลอดเวลา อะไรนะเมื่อกี้ ให้ผมช่วยพี่สักครั้งเถอะ กริม เอาโซ่ออกไปจากตัวผม เอามันไปให้พี่ผม ทิมมี่ เธอเสียสติไปแล้วหรือเปล่าน่ะ ฉันไม่อยากจะให้โอกาสที่เธอจะมีชีวิตอยู่น่ะ หลุดลอยไปอีกครั้งที่สองนะ แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะกลับบ้านไปคนเดียวนี่ พี่สมควรจะได้กลับบ้านกับผมด้วย โอเค ให้พี่ทำแบบนี้ให้เธอเถอะ ให้พี่ทำสิ่งนี้ให้เธอ ให้พี่ทำอะไรวะ ให้พี่ได้ทำในส่วนของพี่เถอะ โอเค ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา พี่สู้กับผีมานับไม่ถ้วนเพื่อเธอนะทิมมี่ ไม่ใช่เพื่อพี่ ไม่นะ นี่มันบ้า จริง มันเป็นเรื่องจริง <sighs> ผมว่า ผมคงต้องไปคนเดียวสินะ ไปเลยทิมมี่ โอ้ย ผมจะคิดถึงพี่นะ พี่ด้วย พี่เป็นพี่สาวที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยล่ะ ฉันเป็นพี่สาวคนเดียวของเธอนะ <laughs> อ๋อ พี่ก็รู้ว่าผมหมายถึงอะไร กริม หืม ดูแลพี่สาวของผมด้วยนะ ฉันดูแลตัวเองได้นะทิมมี่ แน่ใจหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ ลาเวนเดอร์ ตลกเนาะ บางทีฉันคิดว่าฉันก็อาจจะผ่านไปได้ด้วยเช่นกัน เขาไปแล้วแต่ฉันยังอยู่ที่นี่ ฉันคงจะตายจริงๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจากไปละ ฉันควรจะบอกเขาให้ทักทายแม่หรืออะไรสักอย่าง จริงๆแล้วมันอาจจะทำให้เขา เป็นกังวลไปถ้าหากฉัน พูดไปแบบนั้น ว่าฉันอาจจะได้ไม่ได้มีชีวิต กลับไปสู่ตรงนั้นอีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะผมแปลผิดไปถูกต้องเข้าไป <sighs> มันสำคัญจริงๆเหรอเอ้าอะไรวะเนี่ย คุยกับฉันได้นะ ไม่มีอะไรฉันแค่ ฉันยังไม่ได้ทำอะไร ในชีวิตฉันเลย ฉันยังไม่ได้รู้จักชีวิตเธอมากพอเลยนะ แต่ฉันสามารถทำมันได้นะตอนนี้ เธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันสมกับเป็นเธอน่ะ จิมมี่ จิมมี่อะไรวะจิมมี่อะไรมันมีคนชื่อจิมมี่ด้วยหรอไม่ใช่ทิมมี่หรอเนี่ย <laughs> จิมมี่ก็ต้องตาย ทิมมี่เนี่ยอ๋อ <laughs> พูดผิด โถ่ย กริมไอแปลกๆเหรอ งั้นฉันคิดว่าเราทั้งคู่ ต้องมีวันเวลาที่เนิ่นนานนับจากนี้ไปแล้วล่ะ ทำไมเราไม่ไปพักกันล่ะ เห็นด้วย <laughs> อะไรกันเหรอมันตลกขนาดนั้นเลยเหรอ ขอโทษฉันแค่อ๋อเธอ คงไม่ได้ตั้งใจที่จะเดินกลับไปข้างหลังถูกต้องไหม บางทีน่ะอาจจะ จับมือฉันสิ เอ๊ะ teleport น่ะเธอเหนื่อยแล้วสุเธอเหนื่อยแล้วใช่ไหม เฮ้ ฉันดูแลตัวเองได้นะ ล้ม <laughs> อาจจะ โอเคแค่ครั้งเดียวนะ อะไรวะเนี่ย ลาเวนเดอร์ ว่าไงหรอมันโอเคนะที่จะพึ่งพาใครบางคนน่ะคนอื่นน่ะ มันโอเคที่จะพึ่งพาคนอื่นแบบ บอกว่าให้ประมาณว่า ให้รู้จักพึ่งพาคนอื่นบ้างอะไรประมาณนั้น ไม่รู้จะพูดยังไง ลาเวนเดอร์ เราปล่อยให้เบเกอร์ได้ pass on ฉันคิดว่าเราควรจะบอกทุกคนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่ากิมไม่อนุญาตให้ฉันพูด ในช่วง2 สัปดาห์แรกหรือว่าน้อยกว่านั้นแต่ฉันคิดว่าที่นี่มันไม่มีสัปดาห์หรอกนะเพราะว่ามันไม่มีเวลาน่ะฉันก็ได้หายออกไปจากถ้ำนั้น จะไม่อยากจะเห็นอะไรในนั้นอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำมันก็จบแล้วนะ ฉันไม่อยากจะคิดถึงชีวิตฉัน ความตายฉัน หรืออะไรสักอย่าง เพราะฉันเหนื่อยแล้ว ฉันแค่ต้องการที่จะไปสู่สุคติและก็อยากมีความสุข แล้วก็อยากลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ใช่ไหม นั่นใช่ โลกหลังความตายมันทำงานแบบนั้นไหมนะ อะไรประมาณนั้นมันอธิบายไม่ถูก <laughs> ผมอธิบายงงๆนะ แต่ในท้ายที่สุด grim ก็เจอฉัน เขาพาฉัน teleport มา จากที่นั่นและก็พาฉันไปที่เตียงใน Hollow คุณทำแบบนั้นทำไมอ่ะ ฉันยังโอเคอยู่ ลาเวนเดอร์ เธอเห็นสภาพของตัวเองหรือยัง ขอบตาเธอคล้ำมากเลยนะ ฉันไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกับพวกยมทูตน่ะ เธอต้องพักนะ ไม่มีใครอบขนมปังอีกต่อไป คนอื่นก็พยายามที่จะทำงานของตัวเอง แต่ว่า มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะ มันอึดอัดใจมากสำหรับฉันและ grim ก็เริ่มถักไหมพรมแบบผ้าพันคอเหมือนกับ คริสต์มาสห่วยๆอะไรประมาณนั้นเลย ฉันแนะนำไปว่ามันก็แค่เรื่องตลก แต่ว่าเขาก็เอาจริงๆ มันเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่ ถักไหมพรมสำหรับยมทูตตนอื่นน่ะ วันหนึ่งฉันพบว่าเขากำลัง ถักบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษอยู่ ใช่อันนั้นไหม ฉันพยายามที่จะทำ เสื้อกั๊กของทิมมี่ ฉันคิดว่า มันก็ดูน่ารักดี ฉันก็หวังว่ามันจะ ทำให้ ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น โอ้ร้องไห้เลย ลาเวนเดอร์ เธอร้องไห้เหรอ ฉันขอโทษนะ ฉันจะเผา เสื้อไหมพรมตรงนี้ทิ้งเลย ไม่ มันดีมากเลยแหละ ฉันชอบมัน บางทีฉันก็รู้สึกหดหู่เมื่อคิดถึงทิมมี่ ฉันแค่อยากจะเจอทิมมี่ อีกครั้ง เป็นครั้งสุดท้าย ฉันอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขามีความสุขไหม เขาสบายดีไหม ฉันคงจะมีงานศพไปแล้วล่ะตอนนี้ มันตลกนะถ้าในความจริงแล้วฉันน่ะคิดถึงว่าฉันน่ะได้ตายไปเมื่อไหร่ มันรู้สึกว่ามันไม่จริงเลย ว่าฉันอยู่ที่นี่นานไปเท่าไหร่ ความทรงจำที่เกี่ยวกับอดีตของฉัน ก็รู้สึกว่ามันค่อยๆกลายเป็นความฝัน และสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันตอนนี้มันก็ค่อยๆกลายเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้สึกได้แล้วล่ะในตอนนี้ เหมือนกับที่เบเกอร์พูดว่าเขาได้สูญเสียหน้าของเขาไป เฮ้ย ม่วง ฉันเกลียดสีม่วง ฉันเกลียดสิ่งนี้ สิ่งที่ทุกๆวันฉันตื่นมาจะต้องเจอ ฉันคิดถึงแสงอาทิตย์ หญ้า แล้วก็ทุกอย่าง แล้วก็บ่อยครั้งที่กริมมา แล้วก็พาฉันออกไปจากอารมณ์แย่ๆนี้ มันแปลกนะ เขาทำตัวเหมือนเป็นพ่อฉันเลยแหละ แต่มันรู้สึกดี สักพักนึงน่ะ ฉันประหลาดใจว่าทำไมเขาถึงมากวน บางทีฉันควรถามเขา แต่ก็ไม่ใช่ตอนนี้นะ สำหรับตอนนี้น่ะ ฉันต้องทำงานเพื่อไปสู่สุคติได้ อ๋อ แล้วก็จบแล้ว โอเค จบสวยเหรอ ก็ดีนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ก็มีแปลผิดแปลถูกไปบ้าง ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ ที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงมากครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอพอไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย